สวัสดีครับ สำหรับการเรียนการสอนในสัปดาห์ที่ 5 ในกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะนะครับ ในรายวิชาทัศนศิลป์ 1 รหัสวิชาสศาลา21221 นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 นะครับ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนกันใน หน่วยการเรียนรู้ที่ 5 นะครับ ว่าด้วยเรื่องของเทคนิคและวิธีการในการสร้างสรรค์งาน ก่อนอื่นเรามาดูเลยนะครับว่าการสร้างสรรค์งานจิตรกรรมเนี่ย เราจะต้องดำเนินการอย่างไร งานจิตรกรรมเป็นผลงานทัศนศิลป์แขนงหนึ่ง ที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์เกี่ยวกับการวาดและการระบายสีนะครับ ลงบนพื้นผิว ในลักษณะของ2มิติ แต่เราจะใช้กระบวนการในการสร้างภาพลวงตาให้เกิดเป็นภาพ3มิติ ด้วยการใช้สี และน้ำหนักของสี ไม่ว่าจะเป็นสีน้ำ สีน้ำมัน สีอะคริลิก สีฝุ่นนะครับ ในการสร้างสรรค์ผลงาน ทีนี้เรามาดู ประเภทของงานจิตรกรรม นะครับ งานจิตรกรรม มีแยกจำแนกไปหลากหลายประเภท ประเภทที่1นะครับ จิตรกรรมประเภทหุ่นนิ่ง ประเภทที่2 จิตรกรรมประเภทภาพทิวทัศน์ ประเภทที่3คือจิตรกรรมประเภทภาพคน ประเภทที่4 จิตรกรรมประเภทภาพสัตว์ และ 5 จิตรกรรมประเภทเรื่องราวจากศาสนา ประวัติศาสตร์ และวรรณคดี ทีนี้เรามาดูการสร้างสรรค์จิตรกรรมสีน้ำนะครับ ก่อนอื่นเราต้องมาดูเลยว่า เครื่องมือวัสดุและอุปกรณ์ในการสร้างสรรค์งานจิตรกรรมสีน้ำเนี่ย ประกอบไปด้วย 1. กระดาษ กระดาษเนี่ยเราจะใช้กระดาษที่มีความจำเพาะเจาะจง สำหรับงานสีน้ำโดยเฉพาะมีทั้งที่เป็นผิวหยาบและผิวเรียบ 2. ดินสอและยางลบ 3. สีน้ำ สีน้ำทั่วไปเนี่ยมี2เกรดนะครับ คือสำหรับนักเรียน และสำหรับศิลปิน สีน้ำจะมีการบรรจุ เข้ามา 3 ลักษณะนะครับ ประเภทแรกคือ สีน้ำแบบหลอด อันนี้นิยมใช้ทั่วไปนะครับ ประเภทที่2เป็นสีน้ำบรรจุเสร็จในจานสี เป็นก้อนแข็งๆลักษณะเหมือนสีเมดสีเค้กนะครับ ประเภทนี้คือเอาน้ำไปแตะ แล้วก็นำมาระบายได้เลย และประเภทสุดท้ายแบบขวดแก้วนะครับ อันนี้เป็นสีน้ำที่ผสมเสร็จ จะเป็นลักษณะสีที่ค่อนข้างจะเหลวนะครับ ต่อไปวัสดุอันที่ 4 คือจานสี 5 คือพู่กัน พู่กันเนี่ยเราจะใช้ทั้งหมดมี 2 ลักษณะนะครับ เป็นพู่กันที่มีลักษณะคือชนิดกลม กับพู่กันที่มีลักษณะชนิดแบนนะครับ 6 ฟองน้ำ ฟองน้ำนี่ใช้สำหรับซับสีหรือซับน้ำ 7 ผ้าเช็ดพู่กัน 8 ภาชนะใส่น้ำ 9 กระดานรอง กระดานสเก็ต และตัวหนีบนะครับ 10 ขาตั้งเขียนภาพและเก้าอี้นั่ง ทีนี้เรามาดูในสีน้ำเนี่ยจะมีเทคนิคเฉพาะโดยการใช้สารละลายนะครับเข้ามาประกอบ ในสารละลายเนี่ยจะมีจำแนกออกมาได้ประมาณ 6 ชนิดนะครับ ได้แก่ตัวแรกคือกัมอาราบิก กัมอาราบิกเนี่ยเป็นตัวที่เอามาผสมในสีน้ำให้เนื้อสีเนี่ยสามารถยึดติดยึดเกาะกับพื้นผิวได้ดี ส่วนมากจะใช้ในเทคนิคสีแบบเปียกบนเปียกนะครับ 2 คือ Water Color Gel ตัวนี้คือใช้ผสมให้เนื้อสีมีความหนาขึ้น มีความเข้มข้นขึ้นนะครับ 3 คือ Wetting Wetting เนี่ยใช้สำหรับลดแรงตึงผิวของกระดาษ หรือของพื้นผิวนะครับ ต่อไปคือไกซิลีน ไกซิลีนเนี่ยใช้สำหรับหยดลงไปในเนื้อสีไม่ให้สีมันแห้งเร็ว เพราะในบางพื้นผิวถ้าเราลงสีให้มันแห้งเร็วจนเกินไปสีมันจะแตกมันจะไม่สวยงามนะครับ 5 คือ Varnishing Varnishing เป็นสารละลายที่ใช้สำหรับเคลือบผลงานที่แห้งและวาดเสร็จแล้วนะครับ เป็นการเคลือบเก็บผลงาน และ 6 Masking Masking นี่ใช้ทาสำหรับป้องกันไม่ให้สีไหลมาผสมกันหรือป้องกันเว้นจังหวะของสีนะครับ ทีนี้เรามาดูการร่างภาพ ก่อนลงมือเราควรคำนึงถึงหลักขององค์ประกอบศิลป์ก่อนนะครับสำหรับการร่างภาพ ไม่ว่าจะเป็น 1. การสร้างจุดสนใจ 2. ความสมดุลหรือความพอดีของภาพ และ 3. ความเป็นเอกภาพ ความเป็นเอกภาพนี่สำคัญนะครับ เพราะว่าอะไรเราต้องการความเป็นหนึ่งเดียวในภาพภาพนั้น ต่อไปเรามาดูเทคนิคการใช้สีน้ำ เทคนิคแรก เราใช้วิธีเปียกซ้อนเปียก หรือเปียกบนเปียกนะครับ คือการใช้สีที่ชุ่ม ระบายลงบนกระดาษที่ชุ่มน้ำ นั่นคือ กระดาษเนี่ยเราต้องทาน้ำให้ชุ่มซะก่อน แล้วจึงเอาสีที่ชุ่มอยู่แล้วเนี่ยมาระบาย สีก็จะซึม สวยงามนะครับ วิธีที่2วิธีเปียก ซ้อนแห้ง คือการนำสี ที่ชุ่มมาระบายลงบนกระดาษที่แห้ง นะครับ และวิธีที่3วิธีแปรงแห้ง แปรงแห้งนี่คือการเอาสีที่หมาดๆนะครับ ไม่ชุ่มมาก ระบายลงบนกระดาษที่แห้งนะครับ สีอาจจะติดบ้างหรือไม่ติดบ้าง เป็นเทคนิคอีกแบบหนึ่งนะครับ นอกเหนือจากงาน จิตรกรรมแล้ว ทีนี้เรามาดูการสร้างสรรค์งานประเภทประติมากรรม นะครับ ประติมากรรมก็เป็นงานศิลปะอีกแขนงหนึ่งนะครับ แต่มีการสื่อออกมาในลักษณะของงาน3มิติ ทีนี้เรามาดูประเภทของงานประติมากรรม งานประติมากรรมแบ่งได้เป็นรูปลักษณ์3ประเภท ดังนี้ ประเภทที่1 ประเภทนูนต่ำ นูนต่ำนี่จะเป็นการสร้างสรรค์ผลงานที่เป็นลวดลาย ไม่สูงมาก ใช้ตกแต่งตามอาคารสถานที่เราจะพบเห็น ส่วนใหญ่จะอยู่ตามวัดวาอารามนะครับ เป็นลวดลายที่ประดับโบสถ์วิหารนะครับ หรือถ้าเป็นงานนูนต่ำที่มีลักษณะเล็กๆ ก็จะมีในประเภทของเหรียญ หรือรูปเคารพต่างๆนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆเลย เหรียญบาท นักเรียนสังเกตนะครับ จะเห็นรูป นูน เล็กๆ ไม่นูนมาก ของทั้งสองด้านของเหรียญนะครับ ต่อไปประเภทนูนสูง นูนสูงนี่จะมีรูปทรง จะมีปริมาตรที่นูนขึ้นมาจากฐานมากขึ้นนะครับ มีลักษณะ ลอยตัวขึ้นมา แต่ไม่ถึงกับ มากจนเกินไปนะครับ ต่อไปประเภทสุดท้ายเป็นประเภทลอยตัว อันนี้สามารถมองเห็นได้รอบด้านนะครับสามมิติชัดเจน มีกว้าง มียาว มีสูง ยกตัวอย่างเช่น อนุสาวรีย์ รูปปั้นต่างๆ ที่มีลักษณะลอยตัวนะครับ ทีนี้เรามาดู ลักษณะของการสร้างสรรค์งานประติมากรรมนะครับ เราแบ่งออกเป็น 4 ลักษณะด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น 1 การปั้นนะครับ การปั้นนี่จะใช้ วัสดุที่มีเนื้ออ่อน อาทิเช่น ดินเหนียว ดินน้ำมัน ขี้ผึ้ง เป็นต้นนะครับ ลักษณะที่2คือการแกะสลัก การแกะสลักเนี่ยจะใช้วัสดุที่มีเนื้อแข็งขึ้นมานิดนึง ไม่ว่าจะเป็นไม้หิน งาช้าง นะครับ ใช้วิธีแกะสลักเสาะร่องลงไปนะครับ ให้เป็นรูปร่างรูปทรง ต่อไปประเภทการหล่อ การหล่อเนี่ยจะได้ผลงานที่คงทนถาวร และมีปริมาณที่ค่อนข้างที่จะเยอะตามต้องการ เพราะฉะนั้นจึงมีในส่วนของแม่พิมพ์เข้ามาเป็นองค์ประกอบ เพื่อ ต้องการหล่อวัสดุชิ้นนั้นๆให้มีปริมาณเยอะและเหมือนๆกันนะครับ ต่อไปประเภทสุดท้ายในลักษณะของการประกอบขึ้นรูป งานประกอบขึ้นรูปในส่วนมากจะมีลักษณะเป็น3มิติ ทำชิ้นส่วนต่างๆมาประกอบให้เป็นรูปเป็นร่างนะครับ ต่อไป เป็นการสร้างสรรค์งานประเภทภาพพิมพ์ การสร้างสรรค์งานภาพพิมพ์คือ การทำร่องรอยให้เกิดลง บนวัสดุอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ โดยการประทับ การกด การกลิ้ง การ พิมพ์นะครับ มีการสร้างสรรค์งานเป็น4ลักษณะใหญ่ๆด้วยกันนะครับ ประเภทแรกคือ กรรมวิธีการพิมพ์จากส่วนนูนนะครับ เป็นการสร้างสรรค์งาน ซึ่งเกิดจากกรรมวิธีการสร้างแม่พิมพ์ โดยใช้วัสดุเนื้อแข็งพอสมควรนะครับ มาแกะสลัก แล้วนำหมึก มาพิมพ์ลงบนส่วนที่นูนนะครับ ประเภทที่2 กรรมวิธีการพิมพ์จากส่วนร่องลึก คือการสร้างแม่พิมพ์ลงบนโลหะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผ่นทองแดง เหล็ก สังกะสี ทองเหลืองนะครับ โดยใช้กรรมวิธีการแกะการขูด รวมไปถึงการผ่านกรรมวิธีกระบวนการกัดกดนะครับ ให้มี ร่องลงไปแล้วเอาไป กลิ้งกับหมึกแล้วนำมาพิมพ์ลงบนพื้นระนาบนะครับ ประเภทที่3 กรรมวิธีพิมพ์ในส่วนของ ผิวพื้นนะครับ คือการสร้างภาพลงบนพื้นราบ โดยใช้ผิวพื้น ที่เรียบเสมอกัน วิธีนี้จะสังเกตง่ายๆคือ ใช้วัสดุธรรมชาตินะครับ อาทิเช่นการไปกลิ้งลงบนเปลือกไม้ การไปกลิ้งลงบนพื้นผิวที่ขรุขระ รวมไปถึงการนำเอาใบไม้ไปกลิ้ง สีแล้วมาทาบลงบนพื้นราบนะครับ ต่อไปกรรมวิธีที่4 คือการพิมพ์ผ่านช่องฉลุ ประเภทนี้จะเห็นได้ง่ายๆคือการอัดภาพถ่าย หรือการ ซิลสกรีน ลงบนพื้นระนาบนะครับ ทีนี้ เราได้รู้กรรมวิธีและการสร้างสรรค์ผลงานไปแล้ว เดี๋ยวเรามา ทดลองทำใบงานนะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนไปติดตามตัวอย่างใบงานใน Classroom นะครับ แล้วเรามาฝึกปฏิบัติกันต่อไปสำหรับสัปดาห์นี้ครูขอจบ การนำเสนอเพียงเท่านี้ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ